รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Traveling with Science รายการท่องเที่ยว ที่จะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าจริง ๆ แล้ว วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะแพมยังคงอยู่ที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชอีกหนึ่งวันค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ ได้เรียนรู้วิธีการขับรถเมื่อเจอหมอกและควันนะคะ รวมถึงสิ่งแวดล้อมของป่าเต็งรังกันไปแล้วค่ะ วันนี้ค่ะแพมทำตามสัญญาแน่นอน จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับไก่ฟ้าพญาลอ นกประจำชาติไทยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ไก่ฟ้าพญาลอ วันนี้ค่ะ ตื่นเช้ามาอากาศดีมากๆเลยค่ะ ท่านผอนะคะ จึงแนะนำว่าเราควรจะมาดูนกในป่าเต็งรังกันก่อนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าในป่าเต็งรังจะมีนกสายพันธุ์อะไรบ้าง และพวกเขานะคะจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แพมเองก็ไม่เคยดูเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นกมันสายตามันดีมันเห็นแล้วมันจะกลัวเรา นะต้องแต่งตัวให้สีทึมๆมอมอ <laughs> ง่วงนอน นี่ยังเช้าอยู่ ตื่นก่อนนก
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ แพมตื่นเช้ามากเลยค่ะ ท่านผอนะคะ ก็เลยพาแพมนะคะ มาดูนกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนกกันค่ะ ท่านผอคะการไปดูนกเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็เตรียมตัวก็ต้องตื่นแต่เช้าๆตื่นหรือยังเนี่ย
ตื่นแล้วค่ะ
ไม่ยอมตื่น
ต้องตื่นก่อนนก
ต้องตื่นก่อนนกใช่แล้วก็ต้องอุปกรณ์ดูนกมีสองอันด้วยกันนะฮะอันนี้ก็เรียกกล้องส่องสองตา
ค่ะ อืมค่ะ
นะเวลาดูนกใกล้ๆหาด้วยตัวนี้แต่ถ้ามันไกลมากก็ต้องใช้เรียกกล้อง telescope ตัวนี้ ดึงมาให้มันใกล้ๆว่าจะดูอะไรเห็นสีสันชัดแต่ต้องตั้งเพราะมันดึงไกลๆไม่งั้นภาพมันสั่น
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อต้องตั้งใช่ไหมคะ
แล้วก็กล้องนี่ต้องแขวนตลอดนะฮะใส่
นี่
ห้ามถือหิ้วไปหิ้วมาเพราะมันทำด้วยกระจก
เดี๋ยวมันจะแตกเอา
เดี๋ยวแกว่งแตก ง่ายแล้วมันแพงนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เห็นสีสันนก นั่นๆได้ยินเสียง
อุ้ยนกเสียงนกเยอะเลยค่ะ
ได้ยินเสียงนกไหมนั่นบินบิน เอาละบินละ ได้ยินเสียงนกตอนแรกฟังเสียงนกก่อน เราดูนกเพื่ออะไรนก ถ้าเห็นนกเยอะๆอะไรต่างๆเราก็แสดงว่ามันป่าเนี่ยมันยังสมบูรณ์อยู่
อื
แล้วนกมีประโยชน์ธรรมชาติมากๆเลย
ม ค่ะ
นะครับมีประโยชน์ธรรมชาติมากๆ
ไม่ว่าจะเป็นการช่วยผสมพันธุ์ดอกไม้ด้วยไหมคะ
ใช่ บางบางเพราะมันกินอาหารไม่เหมือนกันบางอย่างมันกินน้ำหวานดอกไม้ช่วยนกกินปีนกอะไรพวกนี้ก็ช่วยผสมเกสรดอกไม้ถ้ากินผลไม้ก็ช่วย
อืม กินผลไม้
กระจายเมล็ดไม้ใช่ไหมไป
ค่ะเพราะว่าอึมาเป็นเมล็ดใช่ไหมคะ
ไปเออ ที่นู่นที่นี่ บางอย่างช่วยอะไรกิน กินนกด้วยกันหรือกินหนูอะไรอย่างนี้ก็ช่วยควบคุมหนู
อ๋อ
กินแมลงอีกใช่ไหมบางอย่างกินแมลง
เป็นการควบคุมระบบนิเวศของกันและกันค่ะ
ใช่คุมระบบนิเวศอยู่สำคัญครับผม นอกจากควบคุมแล้วมันยังสีสันสวยด้วยทำไมนักดูนกเยอะเพราะว่านกมันสีสันสวยมาก
อืม
นะสวยสวยจริงๆนะ
อืม
ก็จะเห็น
เนี่ยค่ะ
เยอะฟังเสียงก่อน
หนูได้ยินเสียงแต่หนูยังไม่เห็นตัวเลยค่ะ
เดี๋ยวก็บินอยู่ข้างบนนะฮะเนี่ยนะอันนี้เรียกว่านกแขกเต้า กลุ่มนี้กิน
อ๋อตัวเล็กจังเลย
เหมือนกับนกแก้วถ้าเห็นแล้วคุณจะชอบเลย
ค่ะสีเขาสวยไหมคะแค่มองใกล้
เห็นแล้วจะชอบ สีเขียว สีเขียวแล้วคอสีชมพูอะไรต่างๆสันสีสันสวยนกแขกเต้า
ๆคือนก
เป็นนก
พันธุ์หนึ่งเขามีหลายสีใช่ไหมคะ
ที่นี่ประจำถิ่นที่นี่ใช่ เหมือนกับที่เราดูไก่ฟ้าพญาลอเห็นไหมครับ
ค่ะ
นั่นกลุ่มนกเหมือนกันนะฮะ แต่ตัวผู้สีหนึ่งตัวเมียสีหนึ่งแต่นกแขกเต้าเนี่ยตัวผู้ตัวเมียสีเดียวกันแตกต่างเฉพาะปาก
อืม อุ้ยเดี๋ยว
ปาก
ท่านผออย่าเพิ่งพูดหมดค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันต่อ
อ้าวอ้าวอ้าวไม่เล่าหมด
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตัวจริงกันดีกว่าค่ะ
ไปเดี๋ยวดู
เดี๋ยวตอนนี้เราดูนกกันก่อน
กี่ได้ยินเสียงอะไรไหมกรุบกรูกรุบกรูทุกคนรู้เลย
อืม
กี่ร้องอยู่ เห็นไหม
ค่ะได้ยินเลย
กรูกรุบกรูเสียงอะไร
นก
อันนี้
จุกรูอะค่ะ
เออนกกรูแผนใครๆก็รู้
<laughs> จุกรู นั่นนกประจำถิ่นที่นี่คือนกอะไรอะคะ
โอ้ นกแขกเต้านกเขากรูเขาขันครูไงเออ
นกเขา นกเขาไม่ใช่นกของเรา
<laughs> นกเขากรูกรูเห็นไหม เนี่ยตัวนี้กัน ตัวนี้
<laughs> อุ้ยอยู่บนยอด
ลงมา ปึ๊บปึ๊บอยู่เฉยๆอย่าพยายามอย่าเดินมาก มาดูนี่มาดูนี่
หนูเห็น
ผมเซตอันนี้ให้คุณ
แต่หนู
คุณจะเตะขานะ
หนูไม่เห็นสี
ไม่ไม่ อันนี้มันดึงน้อยเห็นสีสันไหมเห็นไหม ใช่
สวยมาก
สีสัน สวยนะ
อุ้ยหนูถ่ายรูปจะเห็นไหมคะถ้าหนูถ่าย
ได้ต้องถ่ายในกล้อง
อุ้ยสวยมากไม่เคยเห็นนกใกล้ขนาดนี้
นะนะ อันนี้มันดึงกว่านะ
นะคะ
อ่าธรรมดาเราเราดูนกเราต้องดูตามแสงนี้เราดูย้อนนิดนึงแต่โชคดีพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เลยไม่ย้อนมาก
อืม
เห็นไหม
นะคะหนูหากล้องตัวเองไม่เจอค่ะ
ยากครับเพราะว่าต้องซูมมันไม่ใช่กล้องซูมธรรมดา
นี่ก็ไม่เจอแล้วก็จะเห็นแล้ว
ต้องใช้ฝีมือ
โอ้โหเขาโชว์กันเลยใช่ไหมคะ
เออโชว์เลย ตั้งก่อน นักเรียนมาเขาไม่เชื่อหรอกเฮ้ย
พอดูปุ๊บ กินน้ำปั๊บ หลังจากที่เราดูนกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวแพมจะทำตามสัญญาค่ะ โดยการพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับไก่ฟ้าพญาลอนกประจำชาติไทยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะท่านผอนี่
หัวหัวก่อน
<laughs>
ไป
ไปแล้วค่ะ
ไปนั่งดีๆนะครับ
<laughs>
ไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ